สวัสดีค่ะ Wilaibrands นะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวชุดคอจีนนะคะสำหรับงานพระราชพิธีที่กำลังจะถึงนี้นะคะ จะเป็นชุดคอพระราชทานอย่างนี้นะคะมันจะเหมือนคอพระราชทานก็ได้หรือคอจีนก็ได้นะคะ เป็นชุดปักเลื่อมสีทองนะคะ แขนยาวนะคะ แล้วก็สวยงามมากกระโปรงผ้าถุงป้ายสีทองเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือทองพระราชทานคือทองเหลืองๆนะคะ ทองเหลืองๆไม่แน่ใจว่าสีเครื่องมือถือลูกค้า present เป็นสีอะไรนะ แต่อย่างที่แม่ค้าแจ้งนะคะ คืออันนี้คือสีทองออกเหลืองนะคะสีธีมเหลืองเลยล่ะ นะคะ รุ่นนี้นะคะมาจนถึงตั้งแต่อก 34 นะคะ จนถึงอก 46 นะคะ มีเอวจนถึงเอว 40 42 กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหาชุดออกงานพระราชพิธีนะคะ ก็ จัดเลยนะคะ สวยๆ รวมถึงมีเสื้อชายให้ด้วยนะ นี่ สวยมากนะคะชุดนี้แล้วก็ มันเป็นทรงเข้ารูปใส่เสียมากๆนะคะ ระยิบระยับตัวดอกใหญ่ชัดเจนแต่ดูไม่เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่โป๊ด้วย เพราะว่าตรงด้านข้างคอค่ะ ตรงช่วงบ่าอะไรเงี้ย เราก็เติมลูกไม้ดอกใหญ่ให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่สวยดูดีแล้วก็เป็นซิปรูดลงใส่ง่ายนะคะ เอวระบายแล้วก็เข็มขัดนะคะ เข็มขัดตัวนี้เนี่ยสามารถ แกะออกก็ได้ แล้วเราไปใส่เป็นเข็มขัดทอง เข็มขัดนาคอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือเฉพาะเสื้อแล้วก็ไปใส่กับโจงกระเบนก็ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ซีรีส์นี้มาทั้งหมด2สีคือสีทองและสีชมพูนะคะ สีชมพูเคยรีวิวไปโพสต์ก่อนหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถไอ้นี่ได้เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ นี่ดอกก็สวยนะคะ งานสวยมากนี่ คือระยิบระยับตลอดนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็สวยข้างหน้าก็สวยนะคะ กระโปรงผ้าถุงป้ายนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีตัวผ่านะคะ ไม่มีตัวผ่าหลัง อยากให้เห็นดีเทลทองเลื่อมของเขาใกล้ๆนะคะ ก็จะระยิบระยับประมาณเบอร์นี้เลยนะคะ นี่ ก็ถ้าชอบถ้าสนใจยังไงนะคะ ก็ add ไลน์กันมาค่ะ @WilaiBrands นะคะ WILAIBRANDS นะคะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ แล้วก็ ถ้าโทรหานะคะก็ 0953766659 นะคะ เวลา 11 นาฬิกาถึง 5 โมงเย็นนะคะ ก็สามารถโทรหากึ่งกลางกันได้นะคะ หน้าร้านเปิด 11 โมงถึง 5 โมงเย็นหยุดทุกวันพุธนะ โอเค ร้านอยู่แถวสี่แยกท่าพระนะคะ มาหรือ add ไลน์มาขอ location ขอ Google Map ก็ได้นะคะ หรือ search Google Map ชื่อร้านดีจริงก็ได้ค่ะ DE นะคะ JING ดีจริงเป็นภาษาไทยนะคะ แสลงเป็นเหมือนภาษาคาราโอเกะค่ะ ว่าของเขาดีจริงๆนะ นี่นะ บอกเบอร์อีกครั้งนะคะ 0953766659 นะคะ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย